มันตาม
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน พบพ้อกันอีกแล้วกับช่องน้องเดือนพี่น้อง
สบายดีพี่น้องมาเด้อกินอิหยังกินตำมั่ว
ตำวุ้นเส้นใส่หัวหอยปะลุง
แม่น
สบายดีพี่น้องเห็นภาษาอีกแล้วมีแนวกิน
นั่งที่ลูกอ่ะ
น้าบ่าวมันก็ออกมาแต่ในแหละ
นั่งแล้วฮะ
มากินตำวุ้นเส้นบ่
กิน
เอาไปนี่เด้อ
สบายดีพี่น้องนะแม่ไปนั่งนะ สบายดีพี่น้อง
ว่าแล้วแม่
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
มันถึงแล้วนะมันอยากนอนลุม
พออ่ะพอพอ
พอแล้วกินกิน
กินหันแล้ว นั่งลง
ปกติมันนั่ง
ลงมา
เนาะ
จับชดจากกระจับโลด
ได้จูจักว่าเขาเห็นแล้วก็
จับชดกระจับโลด จับชดคือ มันไปหอดใช้ก็อีเดืออีเดือนน่ะอีด้านะ
ไปซื้ออันนี้เขา
โอ้ยตายแหละ มา
กิน
ตัวเอาซะ
เฮ้ยมายั่วอีเฮ้ย
บ่บ่
ยั่วอีด้านี่
ยั่วบ่ได้ยั่วบ่ได้
แม่อยากมัน
เดี๋ยวจัดการเองเนาะ สบายดีนำกันโลด
สบายดีไหมด้า
สบายดี
สบายดีพี่น้อง
เออ
ดี
ดีป่ะลุงลูก สบายดีป่ะลุงเอ้ย สบายดี
อิ่มแล้วค่ะท้องสิแตก
มองมอง มอง
เบิ่ง บ่จักกินบ่
มอง
กินกิน
แล้วหอย
หัวหอยน่ะ
อ๋อ อิ่มแล้วอย่าแล้ว อย่าอะไรก็ไปนอนมาเลย ไปนอนอยู่ไปไปนี่ไป
ยำเด้อ
คำเดียว
ไปนอนอยู่ไป
นี่ได้ไปกินบันนุ่มกุ้งหยุดท้อง
นะพอต้องกินไว้ก่อน
ไปนอนอยู่บัดนี้
นั่นห้วยไปเลย
มายัง ลุง มากินเยอะ
เหนื่อยเลย มันจะไปมันกูอยู่ที่
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
มันจะตำวุ้นเส้นบ่
ตำวุ้นเส้นพี่น้อง
ขับรถขับรถไปหา
เครื่องบ่ครบพี่น้องเอ้ยกับบ่ค่อยมีสีสันปานใด
เอามันเขานอนเลยมันสิสับได้นะคน
แต่รสชาตินี่สุดยอดพี่น้อง
ไปเข้าไป
ดูเขา
เข้า
มานี่ไป
ไปให้เลย เอาไป ไปให้เลย
เส้นมือสุกหักเนาะ
ไปนั่งนั่งอยู่ไป
น้ำมันหน่อย
ไป
มันอุ่นกว่านี้หน่อย
พักกระตูนี่ยับพักกระตูสิงับเขานี่นะ ไปไป เอาไป ยับเข่านะแม่พักตูสิงับไปไว้ไว้
ของเขา
เข้าไป
น้องคือมาหยาบแท้
นะหนังกินอะไรเนาะ
เข้าพักตูสิงับเข้า
เจ็ดปวดฟัน
หืม
แห้ง เข้าไป เข้าพักตูสิงับ พักตูนี่มันสิลมพัดงับพักตูเข่านี่พอดีเต็ง เต็งเจ็บเลยนี่นะ
กินกันหมดมื้อปะลุงเอ้ยมื้อนี้
เข้าเออ
เป็นเบิดมื้อบัดนี้
เข้าไปอีกยับเข้าไปอีก เข้าประตูบ่วิยับเข้าไปยับเข้าไป
ปกติกินข้าววันละสามครั้ง
ยับเข้าไปอีก
ถึงมือกินเนาะ
เอ อเออ พักตูสิงับ นั่งยับเข้าไปลูกยับเข้าไป
อย่าบังกล้องลูกอะ
มาไปยับไป
เข้าข้างนะไป
มันสิตีมันสิตี อุ้ยย่าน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 
มาเด้อมาเด้อ
น้องแพ้มาพี่
มาพี่ มาพี่นะ มาพี่
พูดไปเลยเดือนถูกไหม
มามา
มีแค่อันต่อพันหนึ่งสองนี้
ไปนะไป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 
จ้า
ดะ
เห็นยังไงกับติดบ่วง
มากินได้หน่อย
มือเองจังแซ่บ
มันก็จะหดหัวลูกเลยพี่น้อง
น้องบี้จะพานักกล้องลูก
หนึ่ง ลบหนึ่งสอง เอาบ่ค่อยจับไหม เนื้อเผื่อ กินบะหมี่มันเว้นเนาะสิมัง
เอาสองใส่กินอย่าง
ผม
กิน
เหนื่อยก็ไปโรงพยาบาลหน่อยเจ็บท้อง
ไหนไหนไหนโอ้ย
อย่าบังกล้องลูกอะ
มาพี่ป่าสิแกะให้ไหม
ใช้เงินทอนได้ลูก
ทางได้หลายนี้
แค่ตัวห้อยหยาบๆพี่น้องตัวใหญ่
น่ะ
ได้กินอยู่
นั่งอย่าทานน้ำพ่อ
มันเป็นน้ำใส่ตู้เย็นเฮิงบ่
ดอก
เออ หนักหนักไม่เดือดขาเนาะ
ข้าวลวกทุกโคตร
มันอยู่แล้วหมดสิ
เขาลวกซุปเขายังมาลวกต่อเขาซื้อมื้อนะเขาบ่ได้ลวกนะเขาล้างน้ำซื่อ
ลวกแล้วค่ะ
อันนี้อะ
อืม
ล้างน้ำซื่อเขามัน
ลวกที่ได้ค่ะ
บ่ลวกเขาลวกซุป
สบายดีป่ะลูก
น้องมัดดาน่ะประจำพี่น้อง
ป้าโท
ตัวกวน
มันบ่ได้แกะได้นี่มันหักขึงเลย มันแตก
พ่ออะไรนะ
โอ้มากิน
กินลายได้ มาจากกินลายตอนไหน กินแต่น้ำเย็นที่เจ้า
เรื่องนะ
ความแท่งขนาดถึงแท่งมือนึงพอละ
ถึงแต่มือเขา
แทงบ่จะขาวมันหยาบ
หา
เขี่ยวก็ต้องเขี่ยวดีๆพี่น้อง ให้ออกจากแขวก่อนจังกลืน แต่ละกลืนบ่ลง
ฟันแทงไม่เข้าอ่ะ
พี่น้องเข้าใจบ่พี่น้อง กินแบบเต๊กเต๊กเขาโก้นะพี่น้อง
เออเจ้าน้องดาหลักของไพ่อันนั้น
เบิด
ไปเธอไม่สนนะ
เบิด ทองคำของเอื้อโลด
ผมมันเหม่อเนาะในนี่เนาะคือว่าแล่นมันมาจากสีตะเวน
กินเบิดเด้อ
ยังบานกระโตกอีปะลุงเอ้ย
เน้นเส้นนะนัวอยู่
ใครกินบ่เบิดจะเอาของข้อมือน้
ไอ้บุญมาจะมากินอีกกินอีก
หน่อยมันกินผักยังเพิ่งยังมันยังหมูได้อีกเนี่ย
มันก็หมึกใหญ่ไม่กิน
เพื่ออามาสิได้กินอยู่บ่ล่ะบัดนี้เนี่ยสิบ่แตกก่อนบ่
สิบ่ได้กินบ่เนาะ
เออมา
สิบ่ได้กินบ่
มาหอดมือหนึ่งก็มือผักผ่อนก็ห้ามากินแล้วเฮ้ย
ก็บ่อยู่เฮิงแหละ
ท้องเอาไปเอามาท้องผมเดียวกันเนาะไหลเลียกัน ตอนแรกว่าเฮาอันน้ำลัง
มาเห็ดตาลเด้ก็ทำเนาะ แล้วเพิ่นไปอยู่เฮาก็อยู่
หากว่าเพิ่นนั้นลื่นเฮาก็จะว่าเนี่ยเฮาจำเดือนบ่ได้เด้
ยันอยู่พร้อมกันนะมันจะได้ก็สิได้เลียกันเนี่ย บ่ลุกมือดอกเนาะ
มีแล้วเงิน
ำกักกักโตจังมือไม่เท่า
จังแหละเอาตาม
เขามีคน เขามีคนติดกับประมาณอยู่14-15 วัน เขามีคนติดกับเดือนหนึ่ง
14บ้านออกก็มาเฮือนเฮาเลยบ่
เออท่านกลุ่มเสี่ยงแบบเดือนหนึง
เป็น14บ้านพี่น้อง หรือกินตำปลาหมึก
ก็เรียกแต่ บางครั้งก็บ่ยังเขาจักผักเลย
เดือนเบิ่งเดือนจะไหนอัน
ป้า
ลอยขึ้น
ประมาณแต่ยังเป็นหนังเนี้ย
เนาะตามันเชาพี่น้องแดงนะเฮ้ย
เอาพริกซุก
น่ะ
มันบ่มีพริก
พริกซุกแดง
เฮ้ยคันแดงคันแดง
ๆหน้าตาบ่ปัญหาปะลุงขอแต่รสชาติมันออกมาแบบโอเค
โอเคอยู่พี่น้อง ก็ห้อยก็โอเคอยู่เชื่อแต่หยาบไปหน่อยหนึ่ง โอ้หมองหยาบเนี่ยพี่น้อง ยังได้แบบเต้เขาโก้
น้องน้องมวยมาอันสังเกตเบิ่งอันแนวคัดกล้อง
พี่น้องว่าห้อยอีกลบมาใหม่ กระสร้างกำลังสิเมื่อย่างเพราะว่าน่ะมันว่าห้อยเบิดประคือยาอีกลบมาใหม่ ได้ยินบ่แซ่บๆ เส้นนี้แซ่บกว่าเส้นเฟอได้ มันเป็นเส้นเฟอเอื้อ
ผักบัวละพาเจ้าเนาะ เขาได้รถมา ของข่อยบ่ได้มีเสื้อมาได้นะ
ผักบัวละพาพันธุ์ใด
บ่ได้โตด
เบี้ยมันพญาอยู่ได้ไหมเฒ่า
แบบผักบัวละพาโบราณน่ะแซ่บเนาะ
บ่แม่นพันธุ์แล้วนี่
บ่แม่นดอก
บ่แม่นพันธุ์
มันไม่ต่างกันเลย
มันงามบ่ ทางใดก็มีเนาะ
มีอยู่ เฮาเห็นแบบบ่พันธุ์ มันสิแบบใบมันสิบ่หนาแนวนี้เด้เอื้อลี่
พันธุ์บ่พันธุ์นี่มัน
บ่แนว มันงามเลยเนาะ
มันแนวยาก
อันนี้พันธุ์เนาะ พันธุ์
มีแนวคือกันนั่นแหละ นี่มาไผตู้นั่นก็บ่หอมนะกะ ผักอันนั้นคือกันนั่นแหละ
มันงามเลย มันบ่เป็น เอามาหว่านมันงาม
หอยไปปลูกมีติดเบิด
ในหน้านะ พอลอยมาออกไปเห็นหัว
มันงาม
แม่ก็ใหญ่
เอาละพี่น้อง คลิปนี้เสียลาเลยพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้แม่น้องเดือนแหน่เด้อ ขอบพระคุณล่วงหน้าจ้า
สบายดี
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 สบายดี